สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
อุปกรณ์เข้าป่าวันนี้เอาตะกร้ามานะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 14 พฤศจิกายนนะคะ เป็น วันสุดท้าย ที่เราจะได้ออกนอกบ้านอย่างอิสระ โชคดีมากเลยนะ ก่อนหน้านี้นะคะ พวกเราเข้าป่าเกือบทุกวัน ออกนอกบ้าน พยายามออกนอกบ้านให้มากที่สุด เพราะว่ากลัวจะมีวันนี้ แต่ไม่คิดว่าจะมาถึงเร็วขนาดนี้ ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะ วันอาทิตย์ที่ 15 เราไม่สามารถออกนอกบ้านได้ตามใจชอบ กุ๊กไก่มาดูบริเวณที่มันเคยมีเห็ดแตรดำ เห็ดมันปูสีน้ำตาลขึ้นนะคะ ยังไม่เห็นเลยนะ ปีนี้ที่ป่าแห่งนี้นะคะ กุ๊กไก่มีแผนสำรองไว้แล้วนะ เข้าป่ามาคือถ้าไม่ได้เห็ดก็จะไปเก็บผักป่าต่อนะคะ ตอนแรกก็กะจะดีใจนะ คิดว่าตรงเนี้ยน่าจะมีเห็ดแต่ดำเฮ้ยบอกกับพี่มิกฉันจะทำ2คลิปเลย เก็บเห็ดคลิปหนึ่ง เก็บผักป่าคลิปหนึ่ง ไปเก็บผักป่ากันต่อดีกว่า เดี๋ยวกุ๊กไก่จะลงไปรอพี่มิกข้างล่างแล้ว
Oh, molta più in su.
No, va bene.
No, te più in su, molto più in su. Ecco.
พี่มิกกลัวเมียจะหลอน อากาศดีมากเนาะที่รัก
Vieni fin qua.
La libertà è finita questo giorno. สวยมากเลย สวยไหม
Mm,
ไม่เมีย
มากมาก
ดีมาก
<laughs>
ค่ะ พี่มิกบอกให้ระวังงูนะคะ งูแมวเซา นี่กูเคยเห็นแต่เขี่ยแล้วนะ เขี่ยแล้วเขี่ยแล้ว เซดา เซดา มีคนมาเดินมาขี่จักรยาน สงสัยจะดูข่าวทีวีเหมือนเรา อันนี้ไม่ใช่นะคะนี่ รู้ว่าวันนี้วันสุดท้ายออกนอกบ้านกันเถอะ นี่ต้นยังเล็กอยู่นี่ก็ใช่ต้นเล็กๆ เมล็ดเขาร่วงจากเมื่อตอนหน้าร้อนนะคะ ต้องให้เวลาเขาเจริญเติบโต แล้วปีนี้จะได้เก็บไหมอะ น่าจะอยู่นะ อันนี้ไม่ใช่นะคะนี่ ใบมันใกล้เคียงกันแต่ไม่ใช่เลย นี่นะคะ caccialepre นี่ผักสลัด ตัวนี้นะคะ กินได้ทั้งสุกและดิบอร่อยมากนะ นี่มันก็ยังเล็กอยู่นะคะ ไม่เหมือนที่กุ๊กไก่ไปเก็บเพิ่งไปเก็บมา ตรงนั้นต้นใหญ่พอสมควร แต่เป็นต้นจาก กอเก่าปีที่แล้ว อันนี้เกิดจากเมล็ดนะคะ ไม่ใช่กอเก่านะ นี่นะคะ ต้นมันก็เลยยังเล็กอยู่ มีพอสมควรเลยนะตรงนี้ นี่อีก ยังเล็กๆอ่อนๆอยู่เลย นี่เป็นต้นเก่านะ เดี๋ยวรอดูซิ มีหัวไหม มี งัดขึ้นงัดขึ้น อู้ตายไว้กรีด <laughs> โหใหญ่ไม่ใช่เล่นเลยอ่ะ อุ้ยนี่เสียดายเนี่ยมันหักคาอยู่ข้างใน โอ้ไม่น่าเชื่อ โหถ้าเจอแบบนี้สัก20-40ต้นนะโอเคเลยนะเนี่ย ต้นนี้ใหญ่กว่าทุกต้นเลย มีลุ้นแฮะ เมื่อกี้เจอแต่ต้นเล็กๆนะคะเยอะเลยอะ ขอคลำหัวหน่อย ไม่เท่าไหร่นะ แต่ก็ยังพอมีนะคะนี่ พอได้พอได้ ไก่ใช้ขาตั้งกล้องเคาะเคาะจนทั่วนะคะ ไว้ใจไม่ได้นะ มีแดดนะคะ ถึงไม่ใช่ฤดูงูแมวเซานะ แต่มีแดดบางทีเขาอาจจะออกมาอาบแดดนะ ตรงนี้ดินนุ่มมากนะคะ เพราะฉะนั้นดึงได้เลย <laughs> ไม่ต้องใช้มีดแงะ ว้าว หุยวันนี้โชคดีมากเลยอะ ไม่น่าเชื่อ เพื่อนพี่มิกนะคะ เขาไปเก็บเขาบอกว่าแทบไม่มีหัวเลย แต่เขาชอบกินใบมันด้วย เขาก็เก็บต้นมันมานะ นี่นะคะ ใบของเขาต้นของเขา ต้องมีหัวแบบนี้เท่านั้นนะคะ มันจะมีต้นที่คล้ายๆกัน แต่ว่ามันจะไม่มีหัวแบบนี้ ต้นใหญ่มาก กี่ต้นติดกันเนี่ย 3ต้นป่ะ โอ้ยดูเหมือนจะใหญ่มากเลยอะเนี่ย ว้าวเท่าที่คลำดูข้างล่าง เฮ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น ดูเหมือนแบบบิ๊กเบิ้ม อึ๊บ อย่าหลุด หัวห้ามขาด อึ๊บ โอ้ หนึ่ง สอง มีต้นอยู่ตรงนี้ สาม หมดแล้ว หมดแล้ว เอาดึง สวยเลย เสียอย่างเดียวนะคะ หญ้ามันสูง ต้องค่อยๆแหวกหญ้า นี่กอมันอยู่ข้างในนี่ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะเจอกอใหญ่ๆ ฤดูนี้นี่ไม่เคยเจอเลยนะคะไม่เคยมาหา ไม่ใช่ไม่เคยเจอเพราะว่าเคยเห็นแต่ต้นเล็กๆนะ ต้นใหญ่ๆที่เมล็ดมันหล่นจากเมื่อหน้าร้อนหล่นก่อนเม็ดอื่นเนาะมันก็โตก่อน เย้ว้าว วางไว้ พันกันกับหญ้าอีลุงตุงนางเลย โอ้นี่มีหัวใหญ่ละ มีหัวใหญ่อยู่หนึ่งต้น นี่ งามมากเลยฟ่อนนี้ หัวมันลึกอะ อึ๊บ งูนี่มันหัวใหญ่เลย อึ๊บ งู ทั้งอ่อนทั้งใหญ่ สวยมากคือหัวนี้สวยมากจริงๆนะคะสวยที่สุดเลยก็ว่าได้มั้งเนี่ย ที่รักดูสิ ดูสิ นี่นะคะต้นที่สองแล้ว เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเพราะมันสูงนะคะ นี่มันงอกจากกอเก่านะนี่มีก้านดอกมันนะคะยังอยู่เลย ไม่เอามาทั้งต้นเอามาแค่ที่อ่อนๆ นี่ นี่ก็ใช่ โหขึ้นรวมกับหญ้าตัดยากมากอึ๊บ โอ้ มันขึ้นจากกอเก่านะคะ มีตออยู่ข้างล่าง โอ้ยดูมันแตกกอเต็มเลยข้างใน โอ้ กอเก่านี้นะคะงามมาก ชอบจังเลยเนี่ยเกิดแบบเนี้ย ยาวสวยเหลือเกิน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ชิเชบิตา ไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จะมีขนนะ นี่ อันนี้ไม่มี
Si mangia la cicciobita però.
Sì, ma io non mi piace.
Non ti piace?
Sì.
Andavi via a caccia, eh? Funghi! Via a caccia? O cosi di rafanelli. No, era fonte, raponzoli, rafanelli. Era a caccia da quello, ma
เพื่อนพี่มิกสองคนนี้
hanno ammazzato 8 cinghiali.
Quando oggi?
E c'è la sua caccia, cinghiale erano, con la squadra.
อ๋อ มาล่าหมูป่า เพื่อนพี่มิกนะคะสองคนนี้
8 cinghiali hanno ammazzato.
เจอบ่อยนะในป่า
Ora gli aiuta alla caccia, hanno detto sì che oggi.
อืม
Che ti sono baggesi, eh. <laughs> Si sono tornati a sentire che a funghi, e ora anche le erbe <laughs>
Sì. เขาแซวพี่มิกนะ เจอกันในป่าบ่อยนะคะ เขาก็หาเห็ดเหมือนกัน คือวันนี้มันปิดแล้วนะ เป็นวันสุดท้ายนะคะ ที่จะออกนอกบ้านได้ พวกล่าหมูป่านะคะ ล่าได้จนถึงเดือนมกรา แต่ตอนนี้กฎหมายฉุกเฉิน ออกบังคับใช้อีกแล้วตั้งแต่พรุ่งนี้วันอาทิตย์ที่ 15 เป็นต้นไป ก็ อดนะคะ ดีใจกับหมูป่าด้วย เย้ <laughs> อุ้ย
Da tutte le parti, io ce l'ho trovato.
แต่เราเจอกันบ่อยจริงๆนะ <laughs> พวกเข้าป่านะคะเนี่ยจะเจอกันหน้าเดิมๆ นี่นะคะดอกของมันดูสิ ยังมีดอกอยู่เลย เพราะว่าอากาศมันยังไม่หนาวจัดนะคะ โอ้ย แตกกอแบบนี้ ไม่ชอบไม่ชอบ ตัดซะแตกเลย นี่ต้องตัดให้เป็นกอๆแบบนี้นะคะ ทำความสะอาดเลือกง่ายดี <laughs> กอนี้สวย แสงแดดของวันนี้กำลังจะหมดไป นี่มาแวะอีกที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ ไม่ค่อยมีหญ้านะ เพราะว่าที่ตรงนี้ มีเจ้าของนะคะ รู้จักกันกับพี่มิกนี่แหละ แต่เขาไม่ได้เขาเรียกอะไร ส่วนนี้เขาไม่ได้ล้อมรั้วนะคะ ใครจะทำอะไรเก็บอะไรก็ได้ มีผักป่าเยอะเลยนะคะ ตรงนี้ อุ้ยแตกตัดแบบแตกกออีกแล้ว นี่ไอ้ผักขมๆนี่ก็มาเกิดข้างๆ แต่กุ๊กไก่ไม่เอานะคะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ตำหญ้าเตี้ยๆนะคะนี่มันก็จะเตี้ยๆแบบนี้ หญ้าสูงๆเก็บลำบากแต่ว่าสวยนะ ไหนอันเนี้ย
Va via al sole però cambia la temperatura.
เริ่มหนาว เยอะมากเลย อยู่กันจนเย็นเลยนะคะ มืดมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วอะ <laughs> วันสุดท้ายไง เราก็แบบเก็บเพลินนะคะ อยู่จนแสงไม่มีแล้วอะต้องกลับบ้านแล้วนะคะ เต็มตะกร้า เต็มครึ่งถุงอะไม่เต็มถุงไหนขอดูหน่อย นี่คือตะกร้านี่ล้นจนแบบไม่มีที่ใส่เลยนะ โอเคค่ะ พวกเราเข้าป่าเข้า อะไรแบบนี้คงจะไม่ได้มาอีกแล้วจนถึงปีหน้าไม่รู้ว่าเดือนไหนเนาะแต่ไปสวนผักยังไปได้อยู่นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ